สวัสดีครับผม มาเก็บไข่กันดีกว่าครับ วันนี้ 97 วันละ มาดูกันว่าจะได้กี่ฟอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 86 ฟองครับผม วันนี้ได้ 86 ฟอง โอเคครับ ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่พรุ่งนี้ครับผม บ๊ายบายครับผม